ไม่เจอกันนาน คลิปนี้โคตรพิเศษ ตอนนี้เราอยู่กันที่ GWM Phitsanulok เราจะพาทุกท่านเนาะไปลองแท้ง 300 ต้องเล่าให้ฟังก่อนช่วงนี้แท้ง 300มันเพิ่งเปิดตัวใหม่มา ค่อนข้างมีกระแสมากๆนะครับในโลกโซเชียล ซึ่งก็โคตรเป็นโอกาสที่ดีที่บังเอิญเราเนี่ยได้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รถตัวนี้มาสักพักละ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาขออนุญาตเขานะครับไป test ในเรื่องของแท้ง 300 กัน พี่ต้นสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขออนุญาตติดไมค์ก่อนครับพี่ต้น
โอเค
ก่อนอื่นให้พี่ต้นแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมต้นนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท M1X โชว์รูมเกตวอลที่ Phitsanulok ครับ
Great Wall Motor Phitsanulok นะพี่ตอนนี้เรามีรถโมเดลไหนบ้างครับพี่ที่กำลังแบบ ทำตลาดอยู่
โอ้ตอนนี้ต้องเป็นแท้งเลยนะครับใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็เพิ่งมาได้ไม่กี่วันได้ลองขับมานิดหน่อยแล้ว
เหมือนพี่เพิ่งจะไปที่สนาม test ด้วยเป็นไงบ้างพี่บรรยากาศวันนั้น
ใช่ใช่ใช่ สนุกมันมากเลยได้ test ทั้งวิบากแล้วก็ทางเรียบลุยดินเนาะการขึ้นเนินชัน
แต่จะไม่พูดถึงรุ่นที่เขาออกมาคู่กันก็คงจะไม่ได้นะครับพี่ต้น
นี่กำลังดูอยู่เลยเมื่อกี้กำลังดูนะ
ตัวนี้นี่เป็น
แท้ง500นะครับไฮบริดเครื่อง 2,000 จริงๆแล้วตัวสเปคในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์มอเตอร์จะเหมือนกับแท้ง300เลยเพียงแต่ว่าเขาจะมีตัวถังที่ใหญ่กว่าแล้วก็เน้นในเรื่องของความหรูหรากับความนั่งสบาย
เพราะถ้าที่ดูรถ2คันเนี่ยพี่ต้น character ที่ต่างกันมากเลยนะ
ต่างกันเลย
ตัวนี้นี่จะเป็นออกแนวแบบ luxury นะพี่เหมาะแบบ
ใช่ เหมือนว่าผู้บริหาร
ใช้ในเมืองผู้บริหาร
ไม่ได้ดูอ่อนแอคือ
บึกเลยนะใหญ่
มันจะดูบึกบึนแต่เอาไปลุยอะก็ลุยได้นะเพราะว่าดูตามสเปคแล้วก็ 4 Wheel เนี่ยเขาให้ option มาเต็มเลย
ตัวนี้เหรอพี่
ใช่ Cruise Control ของ 4 Wheel ก็มีแยกจาก Cruise Control ของธรรมดา
ก็เดี๋ยวตอนนี้แท้ง300จอดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราให้พี่ต้นพาเดินไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ดีดีดีโอเค
อันนี้ก็จะเป็นตัวแท้งนะพี่เนาะที่เราไป test กันวันนี้แล้วโคตรบังเอิญเลยคือต้องบอกว่าฮอตมากเพราะว่าล่าสุดกำลังจะรถออกไปลูกค้าเข้านะครับผมดูจาก
ใช่ ฮอตมาก หนึ่ง
body ภายนอกนี่จะแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะพี่
character นี่ไม่เหมือนกันเลยเนาะอันนี้จะลุยพอลุยสุดๆเลยต้องบอกว่าฟังก์ชันนี่สุดๆเลย
อันนี้เป็นเครื่องยนต์
เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีครับ
โอ้
แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย
แต่ว่าแท้ง300กับ500นี่คือตัวจำนวนที่นั่งนี่คือเท่ากันไหมครับพี่
อันนี้จะมี5ที่นั่งส่วนแท้ง500เนี่ยจะมี7ที่นั่ง
อ๋อนี่มี5 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไป test กันดีกว่านะเพราะว่าวันนี้ถนนที่จะไปเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นเขากันเพราะว่าจะได้ลอง
เอาเยี่ยม
test ในส่วนของทางเรียบด้วยว่าแบบ
ใช่
handling ตอนทางเรียบเป็นยังไงบ้างแล้วก็วันนี้ผมได้ขออนุญาตนะครับคุณอาภักดีนะครับผมที่ภักดีฟาร์ม
อ้า
ให้เราได้ไป
ว
ลอง test ในส่วนของทางที่เป็นดินสักนิดนึง
ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถครับ อันนี้ก็ออกมาจากโชว์รูมสักพักนึงพี่ต้นเนาะจะว่าไปนี่คือแบบในฐานะคนนั่งนะพี่ผมเซอร์ไพรส์เรื่องแรกเลยนะผมว่าสำหรับรถที่เป็นยางที่เป็น all terrain นะ
อืม
มันเก็บเสียงดีมากนะเพราะว่าผมไม่คิดว่ารถที่มี body ที่มันใหญ่บึกบึนสูงๆแบบนี้มันจะให้ความนุ่มนวลได้ขนาดนี้
ใช่ๆมันจะค่อนข้างนุ่มจนอาจจะเรียกได้ว่ายวบถ้าเกิดเรานั่งทางเรียบแต่ว่าก็รู้สึกดีอะไม่ได้รู้สึกหมายถึงโยกเยกหรือว่ายวบ
ใน feeling คนขับเป็นยังไงบ้างพี่เรื่องแบบน้ำหนักของพวงมาลัย
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถ 4 wheel ที่ขับแล้วไม่เหมือนรถ 4 wheel เลยเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยที่ใช้ไฟฟ้าทำให้มันเบาเนาะมันก็จะรู้สึกเบามากเลยสบายมากเลย
ตอนแรกผมเห็นหน้ายางมันดูใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคนขับมันน่าจะสะท้านมากแต่ดูจากที่พี่ขับนี่เหมือนจะไม่เลย
อ๋อไม่ครับ เออไม่ค่อยสะท้านเลยแล้วก็ไอ้ขรุขระเงี้ยคือบุคลิกข้างในต่างจากข้างนอกแบบค่อนข้างเยอะมากเลยครับ
เนาะ เนาะ เพราะว่าดูจากภายนอกจะดูแบบแข็งๆดูแบบบึกบึนกระด้างกระด้าง
ใช่แข็งๆเอาไว้ลุยปีนน้ำตกอะไรอย่างงี้เนาะ
feeling นั้น
ไอ้ข้างในนี่แบบเป็นรถที่
feeling นั้น ข้างในนี่คนละแบบเลย
สบาย
เอาเรื่องแรกที่ขึ้นมาเซอร์ไพรส์เลยพี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้า
อ๋อ
เพราะปกติแล้ว body แบบนี้มันไม่ค่อยมีเยอะแล้วก็การหุ้มภายในอะไรเงี้ยเท่าที่ดูนะพี่ผมว่าเขาค่อนข้างแบบทำมาปราณีตนะอย่างพวกคอนโซลนี่มีการเก็บได้อะไรแบบดีหมดเลย
Ambient Light ที่มันมีแม้กระทั่งตรงเนี้ยนะ
อ๋อน่าจะตามในช่องแอร์เงี้ยนะพี่
ไอ้ช่องแอร์นี่มันมีไฟด้วยนะก <chuckles> ลางคืนจะเห็น
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นจอ touch screen คล้ายว่าจะเป็นจอเดียวกันกับตัวไมล์รถไปเลยอันนี้แอบมองมาเห็นนะจะมีโหมดพวกแบบ
อา
Eco มี Snow ด้วย
มี Eco Snow น้ำแล้วก็พี่ก็ลืมอะ
มีทะเลทรายด้วยนะเนี่ย
เอาจริงๆใช่มีทะเลทราย
ใช่ไหมมันมีทะเลทรายด้วยเวลาเปลี่ยนโหมดคือเราจะต้องจอดสนิทก่อนไหมครับพี่
อ๋อไม่ต้องครับเปลี่ยนได้เลย
อ๋อก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้
อย่างเงี้ยสปอร์ตใช่เปล่า
แต่พุ่งนะดึงๆอยู่นะเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันใหญ่ไงจริงๆแบบโหมดมันก็น่าจะไม่ได้ดึงหันแต่เมื่อกี้แอบรู้สึก
ใช่ๆ อืม
มีนาฬิกาตัวนี้ด้วยนะผมนึกถึงไอ้พวกแบบ Sport Chrono อะที่เป็นของพวกตระกูลพอสอะไรอย่างเงี้ยที่เขามี
อ๋อ
ตัวจับเวลา0 ถึง 100 จอระบบ
<chuckles>
touch screen แล้วก็รองรับพวกตระกูลพวก Apple CarPlay
Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto
ซึ่งตัวนี้มี cellular ก็คือเขาให้เราเลย3ปี
ใช่ครับถ้าเป็นออกรถใหม่
ลำโพงเขาเป็นของอะไรนะครับพี่
Infinity ครับ
Infinity
ก็ถือว่าระดับดี พอสมควรนะ
ดีเลยแหละ สลูปก็ดีด้วยผมว่าแบบรถพวกนี้มันทำให้มันดูกว้างขึ้นนะการมีสลูปอยู่ใน body ที่มันแบบเป็น space อะไรอย่างเงี้ยแล้วกระจกหน้านี่รู้สึกว่าจะมีความตั้งบันชันหน่อย
อืมจริงๆ
มากกว่าพวกรถทั่วไป
เออๆดีนะเอาจริงๆชอบเพราะว่ามันไม่ค่อยร้อน
แต่มัน clean ดีนะ
กระจกแบนๆน่ะร้อน
เอากระจกแบนร้อนพี่ต้นว่าถ้าเป็นผู้หญิงขับได้ไหมพี่ถ้าเป็นตระกูลแท้ง
โอ้สบายมันมองง่ายแล้วเสามันไม่บังอะเพราะเสามันค่อนข้างที่จะมีความชันเนาะแล้วก็ด้วยรูปทรงมันทำให้เสามันไม่ใหญ่อะ
อ๋อเสาเอ แล้วเมื่อกี้มีระบบกล้องมองหลังด้วยนะมันเป็นกล้องรอบคันไม่ใช่แค่มองหลังนะเป็นรอบคัน
เป็นกล้องรอบคันครับแล้วก็จริงๆแล้วมันมีโหมดที่ให้เหมือนไม่มีรถเลยอะเหมือนมีล้อ4ล้ออะครับจริงๆไว้ใช้กับตอนที่เรา
อ๋อ
ขับวิบาก2 เป็นยังไงบ้าง
น้องๆแถวสองเป็นไงบ้าง
สบายมากค่ะ
เบาะกว้างไหม เนาะ แล้วการกระแทกอะครับของคนนั่งหลัง
ไม่ค่อยอะ
แต่มีช่องแอร์อยู่ข้างหลังเนาะ
มีค่ะมี
อ๋อ
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือได้มีโอกาสได้ไปลองนั่งกับ พี่ต้นมาในส่วนของตัวแทง500
อืม
คือต้องบอกเลยว่า feeling นี่สุลต่านดูไบคนที่แบบใช้รถตระกูลแทง500เนี่ยคือผมว่าเขาต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ character ที่ชัดพอสมควรเลยนะแล้วก็หลังคารู้สึกจะเป็น
ใช่
panoramic ด้วยอันนี้มีโทร SOS ให้ด้วยเหรอฮะ
เอามีครับสามารถโทรติดต่อกับ call center ได้ไม่รู้ว่าปุ่มนี้ใช้ยังไงก็โทรถามเขาได้นะ
<laughs>
<laughs> จริง
แต่เวลาโทรก็คือเป็นของศูนย์ไทยใช่ไหมครับพี่
ๆใช่ครับก็คุยกับคนไทยนี่แหละ
แต่ดีอะผมว่าเพราะว่าปกติรถที่เป็นกระจกตั้งๆแบบนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเสียงลมมากระแทกเข้ามาพอสมควรเลยก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านรักไทยกันครับพี่ต้นเดี๋ยวผมพาไปในเส้นทาง
บ้านรักไทย เรายังไม่เคยไปเลยนะแต่ว่า
เดี๋ยวเราไปลองกันเพราะว่า
ต้องไปลอง
บรรยากาศดีมากยิ่งแบบช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยผมว่ากว่าเราจะไปถึงนี่ก็น่าจะแบบ
อืม พระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์กำลังแบบสีส้มๆฟ้าสวยๆเดี๋ยวเราจะได้ไปลองตัวแท้ง300กันครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางของบ้านรักไทยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตอนนี้ก็บูมเหมือนกันนะสำหรับในเมืองพิโลกอาจจะด้วยธรรมชาติของเขาด้วยแล้วก็ในส่วนของเส้นทางที่ยังคงของความแบบเป็นธรรมชาติไว้สูงมาก
อ่า
ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราก็จะถึงตัวพักดีฟาร์มแล้วพี่แล้วก็เดี๋ยว เราไปลองดูกันว่าเจ้าแท้งทำอะไรได้บ้างกับพวก
โหมด
ทางที่แบบ
four wheel ใช่ไหม
ไม่ได้เป็น comfort ขนาดนี้
ก็หลักการทำงานก็คือเขาจะล็อกล้อไว้ล้อหนึ่งเนาะทำให้วงเลี้ยวมันแคบมากๆแบบหมุนรอบต้นไม้อะไรได้ใช้ในพื้นที่ที่เป็นดินเป็นหญ้าหรือเป็นทรายหรือเป็นโคลนนะได้แต่ว่าถ้าไปใช้กับพื้นปูนเหมือนกับกลางสี่แยกอะไรนี่ก็ไม่ควรเนาะ
อ๋อเห็นหลักการของเขาแล้ว
เห็นปะ นี่คือหมุนมาอยู่ที่เดิมเลยเราล็อกล้อไว้
อ๋อ ล็อกล้อหนึ่งล้อ
หนึ่งล้อตัวรถก็จะเป็นคนที่กำหนดให้ว่าล้อไหนควรจะหมุนเท่าไหร่แล้วก็เลี้ยวเลยเรามีหน้าที่บังคับพวงมาลัยแล้วก็อาจจะเร่งหรืออาจจะเบรกแล้วแต่เรา แล้วถ้าอยากจะออกจากโหมดนี้ก็
อ๋อ
หมุนพวงมาลัยไปอีกทางหนึ่งคือถ้าเราไม่หมุนพวงมาลัยไปทางมันก็โดนัทไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ
มันก็วนไปของมันเรื่อยๆเราจะหยุดเราก็
แสดงว่า Tank turn นี่คือ หัก
คืนพวงมาลัย
พอคืนปุ๊บก็คือระบบก็จะตัดระบบ
ใช่
Tank turn กลับมาเป็นระบบปกติ
ครับ
ได้ทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมครับพี่
ได้ทั้งซ้ายและขวา
พูดถึงวงล้อของเขาแคบมากเลยนะพี่
เป็นไง ใช่ใช่
สำหรับรถ body ใหญ่นะ
มันอยู่ที่เราเหยียบคันเร่งด้วยแหละ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเราสามารถแบบ
คือ
บริหารคันเร่งมันก็จะยิ่งแคบลงได้เหรอ
ใช่มันก็จะปรับองศาของรัศมีการเลี้ยวเนาะ
เมื่อกี้เราดูกันในส่วนของตัว Tank turn ไปแล้วพี่ต้นทีเนี้ยผมคิดว่าแบบการดูพวก option พวกทางลาดชันของเขาที่เป็นโหมด 4อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม ครับครับจุดเด่นของโหมด four ของตัวแท้งก็จะมีdiff lock ทั้งด้านหน้าด้านหลังแยกกันได้เนาะ ใน ตัวโหมด การล็อกล้อทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ
อ๋อคือมันอิสระแยกอยู่ที่เราว่าเราจะใช้
ใช่อย่างตอนนี้ผมเข้าโหมด
ล้อ
four wheel อยู่ แล้วก็เห็นปะ
เห็นครับพี่
ก็โหมด four Low อยู่เนาะแล้วก็จะมีเนี่ย diff lock ที่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเข้าแบบ จะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับ ซึ่งโหมดนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีในทุกรุ่นของ 4 Wheel เนาะ
อ๋อนี่คือก็ล็อกสี่ล้อ
อันนี้คือล็อกเลยละ
งั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปลองกันดีกว่าครับพี่
ได้โอเค
อันนี้เป็นโหมดขับสี่เหรอครับพี่ต้น
ขับสี่ครับอันนี้ก็เป็นโหมดขับสี่อยู่แต่ว่ายังก็ พื้นที่ก็ขรุขระนิดนึงเนาะแล้วก็เปิดตัว cruise control ของ 4 Wheel ไว้ด้วย
อ๋อ
มันก็จะง่ายนิดนึงในการควบคุมสิ่งต่างๆคือไม่ต้องไปกังวลเรื่องคันเร่งแล้วก็ ข้างในจริงๆแล้วถ้ามาดูมันจะมีจอภาพที่มันจะช่วยเราคือบางทีเราขับโฟร์เราไม่เห็นถนนเลยเนาะซึ่งในมุมกล้องพวกนี้ก็จะช่วยเราได้ ค่อนข้างมากในการดูทางข้างหน้าว่าเอ๊ะทางมันเป็นอย่างไร
อ๋อนี่มีกล้องทางด้านข้าง่นี่
ใช จริงๆมันเปลี่ยนมุมมองได้เลย
คือเวลาที่เราไปขับ 4 wheel จริงๆเนี่ยคือมันมองไม่เห็นเนื่องจากความสูง
ใช่ครับ
ต่างๆใช่ไหมครับพี่
เนื่องจากความสูงต่างๆแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นว่าอ๋อล้อเราตั้งยังไงนะ
อ๋อ
เราขยับ
get get
เราก็จะ เราก็จะว่าบางทีมันตรงร่องไหมในร่องของทางวิบากอะไรอย่างงี้เนาะนะครับ
อ๋อเวลาที่เขาดูลายกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ก็
มาเอาจริงนะพี่เมื่อกี้แอบสงสารรถเหมือนกันนะ เหมือนเขาก็ทำแบบว่าแบบมันดูแบบว่าเป็นโปรนะแต่มันแบบไม่คิดว่ามันจะแบบสมบุกสมบันขนาดแบบเมื่อกี้เราลุยมานี่คือทางมันไม่ใช่ทางอะ
อ๋อเออมันไม่ใช่ทาง <laughs> แต่มันไปได้
มันไม่ใช่ทางที่ หลังจากที่เรามาถึงที่ภักดีฟาร์มนะพี่ต้นนะก็ได้ให้พี่ต้นเนี่ยได้ลองพาไปดูพวกฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก
<laughs> ครับ อืม
tank turn
เออ
แอบตกใจเหมือนกันเพราะมันแคบมาก
เนาะ
โคตรแคบ
วนรอบคนได้
ได้
สบาย
แล้วก็ที่แอบตกใจก็คือตอนช่วงที่เราลงมาเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ๆครับ
มันสูงมากเลยนะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนไม่สูงแต่พอขับไปขับมาเฮ้ย
สูง
สูง
สูงจริงสูงจริงก็ยังแอบดูอยู่ว่าเฮ้ยรถมันจะติดอะไรไหมแต่มันไม่นะก็คือ
<laughs> ก็ยังไม่ครับก็ clearance มันก็ดูเยอะเหมือนกัน
เนาะ
ก็ได้เยอะอยู่เออเข้าร่องก็ได้อยู่
โดยภาพรวมผมว่าสำหรับรถตัวแท้งตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนที่จะซื้อไปขับขี่แบบใช้ในเมือง
อืม
อาจจะเดินทางไกลผมว่าตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาเลย
ใช่
หรือถ้าเป็นคนที่อาจจะชอบสไตล์แบบลุยๆ
เออมันก็ต้องเอามาลุยทางนี้บ้างนะเออ
ผมว่า เนาะผมว่าตอบโจทย์นะ
คนเมืองอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยนิดนึง
<laughs> แต่ให้พี่ต้นพูดถึงตัวแท้งสักนิดนึงครับช่วงขายของแล้วพี่ต้นตอนนี้แท้ง300 ราคา
ฮะ แท้ง 300ราคาถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ 1,649,000นะ แล้วถ้าเป็นตัว ตัวท็อปก็จะอยู่ที่1799นะครับส่วนโปรโมชั่นต่างๆถ้าอยากรู้เพิ่มเติมหรือว่ามีดีลพิเศษอะไรก็ติดต่อได้ที่โชว์รูม Great Wall M1X Phitsanulok นะครับเบอร์ก็ตามนี้เลย
ขึ้นไปให้นะครับผมเนาะก็สำหรับในวันนี้เองนะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณคนแรกเลยก็คือคุณอาภักดี
คุณอาภักดี
ที่ให้ยืมสถานที่
ถูกต้องนะครับไป
มาทำลายล้างหญ้าของเขา
ทำที่เขาเป็นรอย
ก็ขอบคุณทางคุณอาพักดีด้วยนะสำหรับพักดีฟาร์มนะครับก็จะอยู่ที่ตรงบ้านรักไทยเนาะเดินทางมาจากในเมืองนี่ก็แค่ประมาณสัก40 นาที
ใช่ครับ
บรรยากาศเป็นไงพี่
ดีมากกางเต็นท์มีกวางมีม้านะครับเหมาะกับ Family มากๆมีร้านอาหารร้านกาแฟด้วย
เป็นสายแบบ camping
ถูกต้อง
ก็ได้เนาะเผื่อใครที่แบบว่ามีแท้ง300อยู่อยากจะหาที่มาพักผ่อน
เยี่ยมเลย
camping ก็ ที่นี่ได้
เหมาะสมอย่างยิ่ง
แล้วก็สำหรับคลิปนี้พลาดไม่ได้คือต้องขอขอบคุณทางพี่ต้นด้วยนะครับผมที่
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ให้เกียรตินะครับผมเอา
แทง
แท้ง300ซึ่งกำลังเป็นกระแสเป็นที่นิยมตอนนี้เนาะเอามาถลุงล้างผลาญ
300 ถลุงกัน <laughs> โชคดีมันไม่เป็นอะไร
ปกติว่า เวลา
นี่บอกประกันไว้แล้วนะเตรียมรับโทรศัพท์
ปกติเวลาเขา test รถกันเขาจะ test ในเมืองหรืออาจจะ test แบบเรียบๆนิดนึงแต่นี่แบบไหนๆก็มาแล้วพี่
มันต้องก็ต้องมี
ต้องมีของมันต้องมีบ้างนะครับก็ขอบคุณพี่ต้นด้วยแล้วก็ขอบคุณทางแท้ง300ด้วยนะเพราะว่า
ครับ
เป็นรถที่ขับขี่สบายนะแล้วก็คนนั่งโดยสารมาคือโดยปกติแล้วคนขับเรารู้อยู่แล้วว่ามันคนขับอะ
อืม
handling มันได้อยู่แล้วแต่
นะ ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่อยากรู้รถนั่งสบายๆต้องไปถามเกี่ยวกับคนนั่งนะเพราะคนนั่งเขาจะให้
อ่า
feeling ได้ดีนะอย่างตรงนี้ผมนั่งผมว่า work พี่
ครับ
คือนั่งแล้วไม่แข็งไม่กระด้างแล้วก็ผมว่าฟังก์ชันของเขาให้มาหรูหราสะดวกสบาย
ครบต้องบอกว่าครบเลย
เนาะ ดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวแท้ง300ตัวนี้นะราคาก็จับต้องได้และสำคัญคือตอนนี้ชุดแต่งก็เริ่มมา
อ๋อสวยงามเลย
พลาดไม่ได้ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกับทางพี่ต้นก็เดี๋ยวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในเทปต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้นขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเก่งครับ <chuckles>